สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวมะม่วงกันจ้า ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำอัญชันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยจ้า ก็จะมีข้าวเหนียวค่ะ 500 กรัมค่ะ เป็นข้าวเหนียวอะไรก็ได้เนาะ กะทิค่ะ 300 กรัม เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาล 150 กรัม มะม่วงแล้วแต่เลยจ้า อันนี้ยายได้มะม่วงบราซิลมาค่ะ ใหญ่กว่ากำปั้นอีกค่ะ <laughs> มะม่วงเขาก็อร่อยพอๆกับมะม่วงไทยเลยเนาะ แล้วก็จะมีอัญชันค่ะ เป็นอัญชันแห้งแบบนี้นะคะ ยายจะใช้ครึ่งหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะใช้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เลยจ้า ความเข้มของสีก็ถ้าใช้มากก็จะเข้มหน่อยค่ะ ใช้น้อยก็เข้มน้อยหน่อยเนาะ ส่วนหน้ากะทิสำหรับจะราดหน้าข้าวเหนียวนะคะ ก็จะมีกะทิ 100 มิลลิลิตรค่ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาล 15 กรัม แล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาจ้า อัญชันยายก็จะนำมาต้มนะคะ ให้สีเขาซีดแบบนี้เลยจ้า น้ำของสีอัญชันเขาจะได้ออกเยอะๆค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปกรองจ้า ข้าวเหนียวเราล้างน้ำดีแล้วนะคะ ยายก็จะเอาน้ำอัญชันมาเทใส่ทั้งร้อนๆอย่างนี้เลยค่ะ ปกติแล้วยายจะแช่น้ำค้างคืนค่ะ จะแช่ข้าวเหนียวเราค้างคืน แต่วันนี้ไม่มีเวลาก็เลยจะแช่น้ำร้อนๆแบบนี้เลยจ้า แช่สัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเนาะ เสร็จแล้วก็นำไปนึ่งไฟแรงค่ะ ยายจะทำรูตรงกลางแบบนี้ด้วยให้ไอร้อนเขาขึ้นมาถึงค่ะ ก็จะนึ่งทั้งหมดครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่จะนึ่งด้านนี้ไปก่อน 15 นาทีจ้า แล้วค่อยมากลับด้านนึ่งอีกด้านหนึ่งค่ะ พอผ่านไป 15 นาทีค่ะ เราก็มาพลิกด้านค่ะ ข้าวเหนียวสีสวยเลยจ้า ก็มาคนพลิกด้านแบบนี้ค่ะ ให้เขาสุกทั่วถึงเนาะ ช่วงนี้เราก็จะเอากะทิ 300 มิลลิลิตร น้ำตาล 150 แล้วก็เกลือ 1 ช้อนชาค่ะ จะเอามาคนไปเรื่อยๆก่อนโดยที่จะยังไม่เปิดไฟค่ะ ขั้นตอนนี้จะสำคัญมากเลยค่ะ เราจะคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายจ้า คนโดยที่ไม่เปิดไฟนะคะ ก่อนข้าวจะสุกสักประมาณ 5 นาทีค่ะ เราก็มาเปิดไฟเนาะ เพื่อที่จะให้กะทิเราร้อนค่ะ แต่แค่ร้อนนะคะ ไม่ให้เดือดจนแตกมันจ้า ข้าวเหนียวมูนของเราข้าวเหนียวต้องร้อนกะทิต้องร้อนค่ะ แค่นี้ก็ปิดเตาได้แล้วค่ะ ข้าวเหนียวเราก็สุกแล้วค่ะ เทลงไปเลย ตามด้วยน้ำกะทิเลยจ้า คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้ให้ระอุเลยจ้า สัก10 นาทีเนาะ 10 นาทีผ่านไปค่ะ เรามาคน คนอีกรอบหนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวเป็นเม็ดสวยดีมากเลยจ้า สีสวยด้วยค่ะ สีอัญชัน แล้วก็ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้อีก10 นาทีก็เป็นอันว่าเสร็จจ้า ข้าวเหนียวมูนของเราสีสวยมากเลยจ้า ต่อไปเรามาทำกะทิสำหรับราดหน้าค่ะ ก็จะใส่กะทิลงไป 100 มิลลิลิตรจ้า เกลือ น้ำตาล แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ยกขึ้นตั้งไฟให้ละลายเข้ากันดีก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ พอหนืดๆข้นๆแบบนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วค่ะ แค่นี้ก็ปิดไฟได้จ้า เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามะม่วงของเราจะเป็นยังไง จะเข้าท่าไหม หอมอยู่นะคะ บางทีข้างในเขาก็จะออกดำๆเนาะ อันนี้โอเคอยู่จ้า จัดเสิร์ฟเลยจ้า ยายใส่ในฟอร์มหัวใจนะคะ ทำจากใจค่ะ ในฟอร์มซิลิโคนค่ะ นี่2 ชิ้นเลย เพิ่มมะม่วงอีกฝั่งละชิ้น โรยข้างบนด้วยกะทินิดนึงค่ะ โรยข้างบนด้วยงาขาวงาดำคั่วจ้า ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า มามาค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ยายก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ